ในที่สุดความฝันของเราก็ใกล้เป็นจริงแล้วนะครับผม 76 trillion ครับ อีกนิดเดียวเพื่อนๆ ถ้าผมเปิดวันหนึ่งนี่คือได้ไปแล้วนะครับผมไม่ถึงวันหนึ่งด้วยประมาณครึ่งวันก็น่าจะได้แล้วครับสำหรับการ rebirth Gummy Bear นะครับ Gummy Bear อันนี้น่าจะเป็นของจากอีเวนต์รอบที่แล้วไหม เพราะว่าลักษณะมันรวมไปถึงชื่อนี่ใช่เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวผมได้แล้วยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับผมตั้งแต่มีตัวนี้ก็สบายขึ้นเยอะเลยครับชีวิต แล้วก็ในส่วนของอีเวนต์นะครับ Extinct เนี่ยผมรู้สึกว่าออกของดีๆบ่อยมากนะครับผมน้องหลามเนี่ยมาหลายรอบเลยนะ คืออีเวนต์มาปุ๊บก็จะมีน้องหลาม secret Extinct ตัวนี้มาบ่อยนะครับ แต่ว่าบางตัวอาจจะมาแต่ไม่ติดในส่วนของอีเวนต์ก็มีครับ เหมือนผู้พัฒนาเขาเพิ่มโชคอะครับผม เพราะว่าปกติตอนอีเวนต์มามันจะมีแต่ตัวแบบปกติออกมา แต่ว่ารอบเนี้ยเหมือนมีแต่ตัวดีๆครับ เอ้ย น้องช้างมาพอดีผมต้องการ rebirth นะครับเอาวิ่งผ่านเฉยเลย ไม่มีใครสนใจน้องช้างผมเลย ไปเล็งแต่บ้านเราครับ <laughs> งั้นขอนะ อย่านะเว้ย อย่านะ อย่านะ สวบเข้าให้ สวบไปก่อน สวบนั่นไงผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วผมรู้ดี เฮ้ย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 ใครใครใครล็อกกำแพง ใครมันบังอาจล็อกกำแพงเมื่อกี้ โอเค เราได้แล้ว ได้น้องช้างแล้วนะครับผม เดี๋ยวนะ ไปไหนแล้วอะ โอเค เป็นคนใช่ไหม น่าจะเป็นผู้เล่นนะครับ คงไม่มีใครใช้บั๊กขโมยออกไป จะโอ้โห ขอแล้วกันนะครับ เฮ้ย4 ล้าน 2ทำไมไม่เอาตัวนี้เพื่อน เอาตัวนี้ดิบ้านข้างๆผมเนี่ยจะมาเอาบ้านผมทำไม เอายีราฟด้วย <laughs> อ่ะ สารพัดการยกเลยนะครับผมชั้น2ก็มีนะเมื่อกี้ จ้องจะเอาบ้านเอามาอีกคนแล้วนะครับผมโอเค มาให้หมดนะครับผมอ่ะเลือกเลยครับ ชอบตัวไหนก็เลือกได้เลย เอาให้เต็มที่ เอาให้เต็มที่นะครับผม เฮ้ยเหยียบก่อนเหยียบก่อนเหยียบก่อนโอเคเหยียบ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 แบบโอเค ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะโอเค บ้านเรายังปลอดภัยอยู่นะครับ เราไปขโมยบ้านข้างๆต่อเลยนะครับ130วิได้ โอ้โห secret เพียบ แบบนี้สวยเลยครับผม42วิครับ เราหายโตเข้าไปป๊าบรองหุ่นไว้ วางป้อมปืนยกเลยไหมผมกลัวเขาออกอ่ะ นั่นไง โอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย ทายไม่ถูกอย่างเดียวแหละครับผม แต่งวดนี้ตองสี่น่าจะมาว่ะ ผมต้องได้ครับ ผมต้องได้ศึกแย่งชิงจีราฟโอเคเรียบร้อยเข้าบ้านเราเป็นเอ้ยใครอ๋อผมเองแยกล่างไว้งง <laughs> เราได้ทั้งช้างทั้งยีราฟมาโดยที่ไม่ต้องไปขโมยใครนะครับผมรู้สึกเป็นคนดียังไงก็ไม่รู้อะโอ้ว้าว บ้านหลังนี้ มี secret ด้วย 80 วินะครับผม เดี๋ยวเราไปเอาน้องควายใบสันชั้น2เขาแต่ว่าต้องการบ้านตัวเองก่อนเพราะว่าบ้านตัวเองแค่50วิเจ้าของบ้านอยู่ไหน เจ้าของบ้านอยู่ไหนไม่รู้ ผมยกก่อนเลยครับ ไปแล้วไปแล้วกะว่าจะเอาชั้น2แต่ไม่ได้ครับผมเอ้าหุ้ยมันมาแล้วใครมาขัดมาขัด ใช่มันไหม ใช่มันไหมเจ้าของบ้านไหมโอเคไปเลยพวกกันให้อยู่กันให้อยู่ไปไปยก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 ไป กันให้อยู่เอาเรียบร้อยโดน secret โดน secret ผมไม่ขัดด้วยผมไม่ขัดด้วยเอาเลยเพื่อนเอาเลยเต็มที่โอ้โหเจ้าของบ้านมันมาเจ้าของบ้านมันอยู่ไหนยิงไปอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนเจ้าของบ้านมันต้องโดนเฮ้ยตันไปเอาติด cooldown อยู่ไหนวะเจ้าของบ้านอยู่แถวนี้ละมั้งแถวเนี้ยนะอ๋อล็อกบ้านแล้วนะครับผมไม่ทันปะโถ เพื่อน ผมไม่ต้องกันบ้านตัวเองมากเพราะว่ามันแย่งกันเอง <laughs> เรากลับมาหลังนี้ต่อนะครับผมเมื่อกี้เพื่อนเขายกพลาดเดี๋ยวที่เหลือผมเคลียร์เองเพื่อนเพื่อนดูแล้วจำแล้วนำไปใช้นะ หายไปไหนวะ <laughs> เจ้าของบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนได้ควายเบสัน สวยงามโดนขัดเป้าโดนขัดเป้าโดนขัดไหมโดนขัดไหมโดนขัดไหมไปถึงไปถึงไปถึงโอ้ <laughs> โหเพื่อนบุญมีแต่กรรมบักอ๋อเจ้าของบ้านมันกลับมาโอเคอันนั้นไงผมเมื่อกี้ผมน่าจะยกนะ เรามัวแต่ลังเลครับแล้วใครมันยกบ้านเรารัวๆเลยเนี่ยเลิกยกสักทีสิเพื่อน นั่นมันตัวอะไรวาร์ปเข้าไปแล้วก็ยกเลยยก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 ไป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 มันเหลือแค่ไม่กี่วิแล้วครับเรายกไว้รอยกไว้รอโอเคยกเพื่อนยกยกดิยกยกมันเดี๋ยวผมตันให้ผมตัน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 อับไม่ได้แล้วเจ้าของบ้านคือมันเหยียบรั้วไปแล้วนะ <laughs> ตัวอะไรวะเมื่อกี้ แดงๆนะครับผมไหนขอดูซิมันคืออะไรมันคือแคปโบครับเพื่อนๆมันเป็นปูครับผมปู มังนะ เอ้ย10 วิ10 วิเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เข้าไปฮึบ โอเควับมาวางป้อมปืนแล้วก็ยกเลย4 3 2 1 0หวัดดีเบคอนครับเบคอนฝากคุ้มกันให้หน่อยนะฝากคุ้มกันหน่อยนะเบคอนเบคอนฝากคุ้มกันหน่อยไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ววิ่งยาววิ่งยาวออกหลังวิ่งยาวออกหลังวิ่งยาวออกหลังออกหลังไปออกหลังไปอยู่ออกหลังไปอยู่และยังไปต่อเลี้ยวซ้ายด้านหน้าเลี้ยวซ้ายด้านหน้าทีนี้ตรงเลยทีเนี้ยตรงเลยโอ้โหบ้านเราอยู่ไกลมาก <laughs> สุดซอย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 ไปสุดซอยไปสุดซอยไปสุดซอยไปเฮ้ยป้อมปืนป้อมปืนใครวะป้อมปืนใครป้อมปืนใครโอ้ยได้ด้วยโอ้ยเจ้าของบ้านมันมาโอ้ยเจ้าของบ้านมันมาเมื่อกี้โอ้ย ขยันยกกันจังครับผม ยกรัวไปไหมเนี่ยให้ผมได้พักบ้างนะ เอ้ยหาปลาห้ามเอาดิตัวอะไรก็เอาได้ห้ามเอาปลาโอเคเปล่า ไม่ให้นะเฮ้ยหลังนี้ก็ได้นี่หว่า 1,500 ด้วยติดกาแล็กซี่ดินสอนะครับแล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเรา ใกล้ๆเลยเอาง่ายๆเมื่อกี้ผมไปเอาหลังนี้ชั้น3เลยนะครับลงมาไม่ได้ คือมันยากเกินไปโอเค เอาเนี่ยแหละชั้น1เลยนะครับผมเดี๋ยวดูเวลาบ้านตัวเองแป๊บ40วิโอเคเดี๋ยวกันบ้านตัวเองก่อนนะครับทุกคนเนี่ย rebirth 10 up เพราะฉะนั้นผมจะอยู่ในบ้านตัวเองไม่ได้ครับ เราจะต้องใช้สูตรแบบรอเขายกก่อนแล้วก็ขัดนะครับผมเนี่ยขัดแบบนี้นะครับถึงจะได้แล้วก็เข้ามาเหยียบแบบนี้ถึงจะปลอดภัยโอเค ได้กันเปล่าได้กันเปล่าชั้น2ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมย้ายมาชั้น1หมดแล้ว โอเคเรากันได้ใช่ไหม ไม่มีใครหยิบอะไรไปใช่ไหมเมื่อกี้โอเคทีนี้มาหลังนี้ต่อครับหลังนี้ต่อเลยเฮ้ย5 วิเหรอเอาจะกดผิด เดี๋ยวแยกร่างเข้าไปนี่ดิเข้าไปนี่เข้าไปนี่เฮ้ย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 ไปนู่นแหละนั่นไงเขาได้ไปแล้วผมไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> โดนกัดไปเฮ้ยอีกตัวหนึ่งโอ้ยสลับทันแหมอย่างเซียนเลยนะครับผมเจ้าของบ้านหลังนี้แน่นอนจริงๆออกไปแล้วหนีไปแล้ว ผมพลาดเองทุกคน คือเมื่อกี้เราแยกร่างผิดอ่ะ ถ้าเข้าไปตรงๆเนี่ยผมว่ามีโอกาสได้มากกว่านี้นะครับโอ้โหไม่น่าเลยเพราะฉะนั้นกลับมาหลังนี้ต่อนะครับแต่เมื่อกี้ผมเอาชั้น3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาเอาชั้น2นะครับ ไอ้เพื่อนไม่ต้องนะเพื่อนไม่ต้องสวาปนะ แล้ววางป้อมปืนทำไมเนี่ยฮะ วางทำไม <laughs> มาเล่นวางป้อมปืนตรงนี้โอเคผมฟันทิ้งก่อน ไม่ใช่เจ้าของบ้านนี่ที่จะเข้ามาเอาเฉยๆเป็นปะเนี่ยฮะเป็นเปล่าเป็นเปล่าทำกันแบบนี้ไม่เป็นใช่ไหมไม่เป็นใช่ไหมมันต้องโดนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลยเบคอนไปก่อนเบคอนไปก่อน <laughs> เฮ้ยเบคอนเราได้อยู่กันให้กันให้เบคอนเบคอนกันให้ไปไปไปมันตันไปโอเคเบคอนได้ไหมเบคอนได้ไหมเบคอนแล้วใครยกบ้านเบคอนต่อไม่รู้นะครับผมเอาผมยกด้วยผมยกด้วยผมขอด้วยทั้งนั้นน่ะ ต่างคนต่างยกนะครับผมต่างคนต่างยกบ้านเบคอนชั้น3มีอะไรมีอะไรขึ้นไปดูคือไม่มีเลยมีแค่ชั้นแรกตัวเมื่อกี้ที่เขายกไปแล้วนะครับผมแล้วก็เข้า <laughs> เรียบร้อย โดนไปแล้วนะครับผมยกกันไปยกกันมามันเลยทีนี้อ๋อนี่คือตัวใหม่ครับมันคืออะไรวะเนี่ย มันคือไดโนเสาร์นะครับผมไดโนเสาร์รถแท็กเตอร์แท็กโตโร่ไดโนเสาร์โอเคเจ้าของบ้านมันย้ายไดโนเสาร์แท็กเตอร์มาไว้ชั้น2แล้วนะครับผมอยากได้เดี๋ยว ผมต้องยกให้ได้เดี๋ยวนะยังไงเจ้าของบ้าน เฮ้ย ทำไมเหมือนมันรู้วะ คือมันแยกร่างแบบงงๆ คือยังไงอ๋อล่องหนอยู่ วางป้อมปืนไปเลยทางนั้นอะ แยกเข้าไปเลยนะครับผม โอเคเรายกเลยครับยกเลยเพราะว่าผมใช้ในส่วนของ ไปครับไปครับผมไปไปใช้ปืนพึ่งไปแล้วเมื่อกี้ใช้ปืนพึ่งไปแล้วใช้ปืนพึ่งโอ้โหได้มาแล้ว <laughs> ยกมายกต่อครับผมได้มาแล้วไดโนเสาร์แท็กเตอร์เสียดายมันติดทองนะครับไม่อย่างนั้นเราจะได้เห็นสีจริงๆของมันผมว่าตัวนี้น่าจะน่ารักอะ่ะโอเคงั้นก็คลิปนี้จากกันไปด้วยแท็กโตโร่ไดโนเสาร์ครับผม